เฮ้ย
บุกโอ้โหแม่งดิจิตอลโอ้โหเตะไม่โดนเอ้ย
เฮ้ย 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 สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ KaoGamer กับเกม UFC นะครับวันนี้ก็พบกับ ดารารับเชิญนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไมค์ก่อนลืมเปิดไมค์ครับเดี๋ยวเราเปิดไมค์ก่อน โอเคเรียกได้ยังคุณแฮกครับ
เออ เออตัวผมอยู่ไหนอ่ะ
ลองเลือกไปเรื่อยๆนี่ครับ
เลือกไปเรื่อยๆอ๋อนี่ไงนี่ไงยัวอ้าวไม่ใช่
เราต้องเลือกไปเรื่อยๆครับ คือตัวเราจะต้องหาไปเรื่อยๆครับ ลองหาไปก่อน มันน่าจะมีอยู่แล้วล่ะนี่ไงตัว create เนี่ย
อ๋อเห็นละหน้าตาแม่งโคตรทุเรศ
<laughs> ตัว create เนี่ย <laughs>
<laughs> คุณก้าวเห็นตัวผมยัง
เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวเพราะมันเป็นตัวไอ้นั่นเฉยๆมันเป็นตัวไอ้นั่นน่ะ ตัวแบบ เพิ่งสร้างอ่ะเพิ่งสร้างเพิ่ง create นั่นแหละมันเต้น
อ๋อตัวแบบว่าเป็นเส้นๆใช่ไหม อุ๊ยหูฟังหลุดเลย
ๆเดี๋ยวเราก็ได้เจอกันเองนะครับ
เออ เออ แล้วคุณก้าวพร้อมเมื่อไหร่ผมจะเริ่มอัดแล้วนะแล้วก็เริ่มสวัสดี
อ๋อผมมาแล้วผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมเอาเลยเปล่า
โอเคเอาเลยก็ได้
โอเคครับเอาแล้วนะ
เอาเลยจัดไป
เดี๋ยวผมโอ้ยเชี่ยผมตัวผมหายตัวผมหาย คุณก้าวใช้ตัวนี้ใช่ไหม
โอ้ ใช่โหตัวผมยังกระจอกอยู่เลย <laughs> ดูดิเนี่ย
ตัวผมเก่งครับ
โอ้โอเวอร์เลยอะ
สุดยอดนักสู้
สุดยอดนักสู้อะ 100% อะ
โอเคเอาเลยนะ
โอเคเอาเลยมาเลย
สวัสดีครับคุณกำลังชม Hackshoot Channel นะครับแล้วเราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนล่าสุดครับคุณKaoGamerครับสวัสดีครับคุณก้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เย้ วันนี้เราพานักสู้คนไหนมาสู้กับผมเลย
นักสู้ที่แบบ ลองจากอ้าวกดผิด
อ้าวตาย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 ไอ้ตัวผมหายตัวผมหายตัวผมหาย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กดผิดกดผิด
เฮ้ย อ้าวแล้วถ้าคุณก้าวเลื่อนนี่ตัวผมหายด้วยเหรอ
อ๋อเรื่องก็เหมือนเดิมครับลองเลือกหาเอาเพราะว่ามัน
อ๋อให้ผมเลื่อน
จะอยู่ของชุดของตัวเองครับ
โอเค
นี่ครับ
วันนี้เราจะมาท้าไฟกันในเกม UFC นะฮะ
นักฆ่า
เดี๋ยวผมหาตัวผมมันตัวผมมันหายไปไหนไม่รู้
นักฆ่าหน้าโหดครับผม
<laughs> ผมเอาหน้าตัวเองเข้าไปใส่ในเกมแล้วแต่แม่งผมไปไหนแล้ววะ
<laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง่
นี เจอแล้วครับชุดปอประมุข
อ๋อชุดปาวมุก <laughs>
<laughs> โอเคเกมนี้ผมไม่เคยซ้อมไม่เคยเล่นเลยเอาไว้เจอกันโอเคกด
โอเค
ready เลยแล้วกันนะครับ
โอเคกดเลยครับ
โอ้ยเย่
ไปเลย
เจอแน่แฮกชุดปอประมุข
เดี๋ยวเจอก้าวขาโหดครับผมก้าวขาโหด
เดี๋ยวมันต้องเปิดตัวก่อนไหมคุณก้าว
ใช่ครับมันต้องเปิดตัวกันครับ
มัน แบบมวยปั้มใช่ไหม
ใช่มันต้องแบบใบมวยปั้มอะไรอ่ะ อีสแล้วก็อะไร ชามเหมือนกันน่ะ
มันมีเลือกเพลงไหมครับ
น่าจะไม่มีครับมันไม่ใช่มวยปั้ม
ไม่มี อ๋อ
มันไม่ใช่มวยปั้ม
เลือกเพลง ถ้าเลือกเพลงได้เฟี้ยวเลย
เขาไปรอมวยปั้มแล้วกันอย่างนั้นน่ะ
เพลงเปิดตัว เดี๋ยวมวยปั้มไม่แน่จะซื้อมาเล่นครับสร้างตัวน่าจะฮาว่ะ
เออใช่ครับใช่
แม่งหลากหลายเลย เอาแล้ว
โอเค100%มาแล้วครับ
เย้โอ้โหนะครั้บแฮกชุดโปรมุกแม่งโคตรเออแดก
เย <laughs> โอเคนะครับตอนนี้
เอาไม่มีไตเติ้ลเปิดตัวเหรอชกเลยเหรอ
มันต้องบอกไอ้นี่ก่อนครับ
อ๋อต้องบ่นก่อนใช่ไหม
ต้องบ่นกันครับต้องบ่นครับ
ไอ้โคศก เอ้ยแต่เรามาบนเวทีแล้วนี่
ก็ตกก็ตก มาแล้วครับมาแล้ว
นี่โอ้โหแฮกชุดประมุกครับโอ้โห
นี่โอ้โห เออ รอยสักเยอะรอยสักเยอะ
โอ้โหเป็นไงครับล่ำสัน เป็นไงล่ะโอ้ยกลัวผมไหมนี่ผมมีรอยสักผมมีรอยสัก
รอยสักเยอะ <laughs>
<laughs> หำตุงด้วย
เออ <laughs>
เย้
โอ้ assassin <laughs> and now
ฝ่ายนู้นเป็นใครฝ่ายนู้นเป็นใคร
นี่ครับ
ไอ้หนุ่มกางเกงแดง
หนุ่มกางเกงแดงครับ
หันหน้ามาดูหน่อยสิ เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่
ผมแนวผมเอง มา นี่ไทยแลนด์ด้วยเป็นไง
เฮ้ย
<laughs> ไง
เฮ้ยนี่มัน เดอะปังป่ะเนี่ยซูเม่แอนเดอะปัง
<laughs>
เอาเฮ้ย
โอเค เราจะเข้ามาในการต่อสู้นะตอนนี้
คุณกลัวรอยสักผมหรือเปล่า
ไม่กลัวครับไม่กลัวมา
ว้า
นี่ครับ
ว้าว้าว้า
นี่ไงล่ะ
ว้าโอ้โหเยี่ยเซ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เซ
เออ
เฮ้ย
โอ้โอ้
ตอดอุ้ยโอ้โห
นี่ไงล่ะตัดขาไปทีนึงที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกรงใจรอยสักกันบ้าง
นี่ไงเรา
นี่
<laughs> โอ้ย
โอ้ย ไปยอดหน้า
เฮ้ย นี่ไง
แฮกชุดปประมุก
เอ้ย นี่ไงเรา
นี่ยอดหน้ายอดหน้า
นี่ไง โอ้โห
เอาสิเอาสิดูตัวก็ต่างกันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
นี่เจาะยางเจาะยางเตะหัว
โอ้ย นี่ไงล่ะทีมยันหน้า
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ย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 
เรา แนวมวยไทยครับ เฮ้ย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 โอ้โหเต็มหน้าเลย
เฮ้ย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 โป้ อุ้ยจั่ว เย้
นี่เรา
อัปคัตอัปคัต
นี่เราตัดคอเข้าไปทีหนึ่ง
โอ้ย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  ชักเซว่ะชักเซ
โอ้โหนี่
ชักเซยอดหน้าชักยอดหน้าอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไงเรา นะครับ มา นี่ไงเข่าไปที
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจาะยาง my god my god
นี่ไงเรา โอ้ย
เอาละครับเอาละ
นี่ไงไม่ได้หรอก
คุกวงในคุกวงใน
คุกวงในคุกวงในเหรอ
ดิจิตอลดิจิตอล
เฮ้ยชึบปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยอุ้ยหลบหลบอุ้ยดิจิตอล
นี่ไง เฮ้ยเออ มา
เนี่ยคุณก้าวเปลี่ยน uncle มานะเหม็นชิบหาย ซักบ้างไหมเนี่ย
นี่ไงเราไง เฮ้ย
วงในครับ
เฮ้ย เฮ้ย
วงในมัน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
อย่าการเหนียว
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเจ้า
เฮ้ย
เตะมาเตะมาไอ้น้องไอ้น้องเตะมาเลย
มาแล้วครับ นี่ไงเรา
เป็นครับการโอ้โหดูตัวดูตัวครับดูตัว
นี่ไงนี่โอ้ดูตัวคนละชั้นกันเลย <laughs> นี่ไง นะครับนะครับครับ
อีหยะโอ้ยเอาไว้
นี่ไงแล้วนี่ไงแล้ว
ฝ่ายแดงใกล้น็อกแล้วครับพลังจะหมด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยกูจะโดน
เอ้ยโอ้ยล้มล้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า
ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ
มึนอยู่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 ถอยไปหน่อย
ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ
ถอยไปถอยไป
ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ
ถอยไป
โอ
โอ้ยผมละอึ้งไปเลย
้
ไฟแดงแม่งไม่ซักถุงเท้า
นะครับตอนนี้ครับ นะครับวูบครับวูบตอนนี้วูบครับ
เฮ้ย โย่
โอ้
นี่นะ
นี่ไงล่ะนี่
เอาแล้วเว้ยเอาโอ้โห
อะไรแล้วอะไรแล้ว
ฝ่ายแดงมัน
นี่ไงแล้วนี่ไงเตะตัดขา
เป็นโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เตะตัดขาล่วงเลย
เหยียบกล้วยล้ม
เตะตัดขาล่วงเลย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมขามันอ่อนจังวะไอตัวนี้
นะ นะครับ
ก้าวรู้จักไหม แฮกชุดปอประมุก
โอ้โห
เตะตัดขาเตะตัดขารัวรัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รัว
นี่ไงแล้วนี่ไง
รัวโอ้ยโอ้
เตะเข้าหู
โอ้โอ้โอ้
ถึงก็มึน
กูเซเลยครับ
ถึงก็มึนครับ นี่ไง
ยอดหน้า คุกวงใน ไม่ได้ครับโอ้ย
อืม อืม
มา
อืม หมดเวลา
มามาเข้ามา
หมดเวลาครับหมดเวลาครับหมดเวลาหมดเวลาครับหมดยกครับหมดยก
อ้าว หน้าตาเป็นไงบ้าง
หมดยกครับนี่โถ
หน้าตาเป็นไงบ้างมีแตกไหม
ไม่ตีแตกครับโถระดับนี้แล้ว ระดับนี้แล้วครับ
มีประคบน้ำแข็งเลย
<laughs>
โอ้ดูครับไฮไลท์ครึ่งแรกครับโอ้
นี่ไงแล้วเตะก็กอกหู
ยแฮกชูดปอประมุกเอียงเลย
นี่ไงครับมันจะทีมยันหน้าไป
โอ้นี่ถีบไม่เกรงใจรอยสักผมเลยคุณก้าว
<laughs> นี่ครับ นี่ไงทีหนึ่ง
โอ้ย เอ้ยไอทีมมันตัดต่อไฮไลท์ มันฝ่ายแดงเปล่าวะ โอ้โห
<laughs> พิตตี้ครับพิตตี้ครับ
โอ้โหแหลมเลย
นี่ครับพิตตี้สักเก้ายอดนะครับเอาไม่ใช่นี่มา
อันนั้นสัก9 ยอดแต่ผมสัก9
ฮิว
นิ้วนะครับ
<laughs> โอเค
มา
รอกันเลย
โอ้ย
อ๋อ
แม่งเลยเกมนี้เล่นก็ไม่เคยเล่นซ้อมก็ไม่เคยซ้อมลงสนามนะครับ
เอาละครับ
เกรงใจรอยสักผมบ้าง
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ นี่ไง
คุกวงใน คุกวงใน
นี่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
ปล่อยหัว
เอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไปเอาเจาะยางเรามามุกใหม่แล้ว
นี่ไอ้ไง นี่ไงเรา
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเตะอุ้ยอุ้ย
นี่ไงเรา นี่ไงเรา
โอ้ยสุเมธอเดปังไม่ห้ามเลยเวลาเสื้อแดงต่อยคุณเนี่ย
อืม <laughs> อืม
คุกวงในครับต่อยหัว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 เจาะยางเจาะยาง
นี่เรา
กันได้ครับถีบยอดอกเฮ้ยอย่า
นี่ ไงทำแบบบัวขาวเลยอ๋อจะอะไร
เจ้
อะไรอะไรเราอะไร
เจาะ
อะไรเรา
เอ้ย
จับขาเตะเตะ
มีล็อกขาด้วย โอ้โห ผมอึ้งไปเลย
เฮ้ย
นี่
นี่ไงเราไงล่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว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  เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยอ๋อเอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับตอนนี้ เออ เอาละครับ
โอ้ย
ขาแดงแล้วครับขาแดงแล้ว
ไอตัวนี้แม่งช้าตัวใหญ่แม่งช้า
ขาแดงแล้วขาแดงแล้วขาแดงแล้วครับยังไงแล้วครับ
no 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 เดี๋ยวกันต้องรอจังหวะเข้าทำไอ้นี่มันพลิ้วมันพลิ้ว
นะครับ
มันพลิ้ว
เฮ้ยชึบปุ๊บ
ถีบยอดนะโอ้ยมันดิจิตอล
นี่ ดิจิตอล ไงล่ะครับเป็นยังไงครับ
กรรมการแม่งเกะกะว่า
เฮ้ย
ช่วยกันต่อยมันให้มันคว่ำกันได้ไหม อุ้ยอุ้ย
ครับ เฮ้ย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 
อุ้ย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 หยุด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึนมึนมึน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มึนอยู่มึนอยู่
เฮ้ย
โอ้ย
โอ
เฮ้ยอย่าน็อกอย่าน็อก
้กรรมการครับกรรมการครับ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าน็อก
กรรมการครับกรรมการครับ
อย่าน็อกอย่าน็อกโอ้ผวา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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิ คนล้มอย่าซ้ำคนล้มอย่าซ้ำ
ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาครับ
โอ้โหหัวแดงกูอึ้ง
นี่ไง
อุ้ย โอ้ย ผมอึ้งไปโอ้โหไอตัวเล็กนี่มันไม่ธรรมดา
อืม
จับแม่งถอดกางเกงแล้วดีดไข่ง่ายกว่า
อืม อืม
เอาโอ้โหโอ้โห
อือหือ
โอ้โหเฮ้ย
อืม
โอ้โห
ระดับนี้แล้วครับมวยไทยครับมวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเป็นไง
โอ้โห
เอาแล้วครับนี่ตอนนี้
โอ้โหถีบยอดหน้า
นี่ไงโอ้ย โดนเลย
ผมยาวกว่า
อุ้ยไอ้ นี่ไง นี่ไงเรา
ถีบทะลุกาดถีบทะลุกาด
นี่ไงเรา
ถีบทะลุกาด
โอ้ย พลังหมดแล้วพลังหมดพลังหมด โอ้ยโอ้โห
พลังหมดต้องไล่ยำทีของเรา
นี่
ทีของเรา เอาแล้วเว้ยโอ้โหเหนียวเหนียวจริง
เหนียวอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เฮ้ย
โอ้โหล็อกไม่ได้เลยเว้ย โอ้ยหมดยกที่สองมันต่อยกี่ยกคุณแก้ว
<laughs> น่าจะ3นะครับตั้งให้3หรือเปล่าไม่รู้นะ
อาจจะสาม
อาจจะ 3หรือ 5
โอ้ยนี่ต้องรีบน็อกแล้วงั้นแพ้คะแนนแน่เลยมันต่อยเอาต่อยเอา
เอาละครับตัวเล็กกว่าครับตัวเล็กกว่า
โอ้โหแต่ละดอกแต่ละดอกโอ้ย
โดนเต็มเต็ม
ถีบซะน้ำกระเด็นเลย
น้ำกระจายหน้าอึนเลยเมื่อกี้นะ
ผมขึ้นไปเลย พัว
เอาละตอนนี้
โอ้โห แม่งเตะไม่เกรงใจหรอกสัก
เย้ เอาละครับยกที่3แล้วตอนนี้
น้องจ้าคันหูคนถือป้ายนะครับยกสุดท้ายแล้ว
เอาละครับยกสุดท้ายแล้วตอนนี้เราจะอยู่กัน เท่าไหร่ใครกันน็อกนะครับตอนนี้เรามาดูกัน
โอเคต้อง เดินหน้าบุกแหลก
ครับ
น็อกกันไปข้างดีกว่า มา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย เออ เออ
เอาสิบุกแหลก
โอ้ย โอ้ย
สู้ตายต้องน็อกให้ได้
โอ้ยแรงหมดแล้วแรงหมดแรงหมดแล้วแรงหมดแล้วเฮ้ย
ต้องน็อกให้ได้ ต้องน็อกให้ได้
เฮ้ย
ดิจิตอลเหรอ
ดิจิตอลโอ้ยนี่จะก้าวขาไม่ออกก้าวขา
ดิจิตอลเหรอ ดิจิตอลเหรอ
เฮ้ย โย่ ก้าวขาไม่ออก ก้าวขาไม่ออกแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
เอาละ เหนื่อยแล้วมาแล้วพลัง เรามาแล้ว เฮ้ย ฮึดแล้วตอนนี้ฮึดแล้ว
เอาเว้ย
ฮึดแล้วเฮ้ย 1 2 ซับ1 2ซับเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย
มางัดกันเลยมา
โอ้หน้าแตกแล้วหน้าแตกเลยหน้าแตกแล้วหน้าแตกแล้วหน้าแตกเฮ้ยเฮ้ย
No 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 no
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนะนี่ เออ โอ้โอ้
เอาเว้ย
อะไรอะไร
ไม่ได้เว้ย
อะไรล่ะอะไรล่ะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ย
อุ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ถีบรัวๆถีบรัวๆ
โอ้ โอ้ แรงหมด
เอาเว้ย
แรงหมดแล้วเอ้ยเอ้ย
เอาเว้ย
เอ้ยขายาวกว่าขายาวกว่า แรงหมดแล้วแรงหมด
ยาวจริงวะยาวจริงวะ
นี่ไงเรา
นี่ส่งตีนด้วย
เออ
EMS
นี่ไงเรา เออ
สู้ตาย
เออ โอ้
สู้ตายเยี่ย
โอ้ โอ้
เยี่ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
บุกโอ้โหแม่งดิจิตอลโอ้โหเตะไม่โดนเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย แม่งล้มท่าน่าเกลียดชิบหายหนูกลัวเลยนะเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยมันมึนมันมึนแล้ว มันมึนแล้ว มันมึนแล้วโอ้เย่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 
โอ้ยโอ้ย
เย่
เออ
โดน
เออ
โดนมาแลกกันต่อยกันมานักเลงเลือดออกแล้ว
เออ อืมอืมเออ
ผ่านนี่
เออ
นี่
เออ
นี่
โอ้
นี่
โอ้
รัดมัน
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ได้เมื่อกันตามทีต้องตามเขาซ้ำเราจะหมดแล้ว30
นี่ไง
วิ
อืม อืมบวกไล่กันไป
แลกกันมา มา มา มา
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เออ
no ไม่ให้
เออ
มาสิยอดมาก
เออ
8 วิ
เออ เออโอ้ แรงหมดโอ้
โอ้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 
โอ้โอ้ เออ กิน
เตะเลย
ถึงกับหน้าสั่นนะ
เตะน่าเกลียดมาก
ถึงกับหน้าสั่นนะกี้ โอ้โหยังไงครับตอนนี้ครับ
โอ้ กรรมการชูมือให้ใครครับ
เราสามครับ
อันนี้
เราทรี
ไฮไลท์ทุกยกครับนี่โอ้โห
โอ้โหเจอก็ไปหมัดหนึ่ง
มีต่อยสวนเหมือนกัน
เอาละครับใครชนะครับ
เอาเว้ยไม่เอาเว้ยครับ เหลืองหรือแดงเหลืองหรือแดง
<laughs>
โอ้หน้าคุณก้าว
ช้ำไปหมด
อ่วม โอ้ยนี่ก็อ่วมเหมือนกัน
<laughs>
ไอ้เหี้ย โอ้ย
เย้ ไงล่ะครับชนะครับผม
โอ้โอ้ไอคนชนะหน้ายับ
<laughs>
โอ
นี่ขอถ่ายรูปหน่อย
้ย
นี่เป็นไงล่ะครับ
แล้ว มันบอกไหมคะแนนเท่าไหร่
เดี๋ยวมันคงมาบอกตอนหลังครับ
โอ้เดี๋ยวดูสถิติหน่อยดิเอาไม่บอกเว้ย
อันนี้ไงครับไพ่ static นี่ไงไพ่ static
อ๋อโอเคโอเคละ เย้
อะไรเนี่ยน็อกดาวน์
โอ้โห
หนึ่งครั้ง
ออก
ชนะน็อกหนึ่งครั้งเนี่ย
คุณก้าวออกหมัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเธอโอ้เพียบเพียบครับเพียบครับเพียบ
โอ้ย
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
โอเค เยี่ยแพ้เลยโอเคไว้แก้มือใหม่คุณก้าว
โอเคครับไว้เจอกัน
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณก้าวมากเลยครับที่มาเป็นแขกรับเชิญให้ Hackshoot Channel นะครับก็เขาทำ
ครับผม
channel อยู่เนี่ยครับอย่าลืมติดตามครับชื่ออะไรครับคุณก้าว
KaoGamer Channel ครับผม
KaoGamer Channel นะครับไปกด subscribe กันได้นะครับขอบคุณคุณก้าวมากครับวันนี้
ครับผมเอาไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เย้สวัสดีครับ
เย้
โอเคอัดเสร็จละ
เรียบร้อย